สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ที่หลังบ้านนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาดูผักหวานป่านะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกไว้นะครับ เมื่อ อ่าสามปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ต้นผักหวานป่าก็กำลังจะ อ่า โตแล้วครับนี่ ผักหวานป่าที่พ่อพงษ์ปลูกนะครับพ่อพงษ์จะปลูกอาศัยไม้พี่เลี้ยงอย่างอื่น ซึ่งใช้พี่เลี้ยงเนี่ยหลายอย่างมากนะครับ มี อย่างมะรุมนะครับ หรือไม่ก็ผักหวานบ้านนะครับ แล้วก็ลำไยน้อยนานะครับ อันนี้คือต้นผักหวานนะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ อันนี้ต้นผักหวานบ้านนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นน้อยนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำไยนะครับ แล้วก็ มะขามเทศนะครับ ที่เอามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็แคนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่านะครับ ที่พ่อพงลิดใบไว้เพื่อว่าจะให้แตกยอดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วนะครับ นี่ครับผักติ้วนะครับ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ก็ปลูกเป็นผักพี่เลี้ยงผักหวานป่าเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่าครับ นี่ มีร้อยกว่าต้นนะครับ ฝั่งข้างโน้นก็มีนะครับ แต่ว่าพ่อพงไม่พาไปดู แล้วก็หลังบ้านทางโน้นก็มีนะครับ แต่พ่อพงก็ไม่พาไปจะพาชมบริเวณนี้ แล้วก็จะพาเดินไปที่หน้าบ้านครับ ไปดูต้นผักหวานป่า ของพ่อพงนะครับ นี่ ตอนนี้พ่อพงก็ไม่ได้ซื้อกินแล้วนะครับ ผักหวานป่ามีแต่เหลือกินนะครับ เอาแบ่งให้ญาติพี่น้องกินนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนๆครับ นี่ ผักหวานป่าครับ มีหลายรุ่นหลายขนาด อันนี้ อยู่ใต้ต้นลิ้นจี่นะครับ นี่อยู่ใต้ต้นลิ้นจี่นะครับ งามมากมีอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นยี่สิบต้นนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ข้างในนั่นก็ใช่นะครับ แล้วก็บริเวณนี้อีกนะครับ นี่เยอะครับ ยอด ยอดอ่อนๆอวบๆเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ นี่ ทางนี้ก็มีเห็นไหมครับ สองข้างทางเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นมะรุมเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มี อ่าน้อยนา แล้วก็มีนี่ครับ ชะอมนะครับ นี่ส่วนมากก็จะปลูกแบบนี้แหละครับ เป็นพี่เลี้ยง อันนี้ก็เป็นต้นแคนะครับ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่า แล้วก็มีชะอมด้วยนะครับ หลายๆพืชหลายๆอย่างช่วยกันนะครับ นี่ครับ งามมากเลยครับใบ อันนี้ก็เป็นต้นลำไยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นต้นลำไย อันนี้ก็จะเป็นลิ้นฟ้านะครับ คือเราปลูกเนี่ยหนึ่งตารางเมตรเนี่ยเราต้องมีของกินทุกอย่างเราปลูกแบบเกษตรปานีตนะครับ คือ ด้านใต้เนี่ยบางทีนะครับก็เราก็เอาพริกมาเสริมเอาอะไรอะ เอากระเพราอะไรอย่างเงี้ยครับมาเสริมทับด้วยนะครับนี่อย่างต้นนี้เห็นไหม มีทั้งน้อยหนามีทั้งชะอมนะครับ แล้วก็นี่คือต้นผักหวานนะครับ นี่ครับต้นนี้สูงนะครับถ้าเป็นต้นอ่า ตัวเมียนะครับมันจะมีเมล็ดพันธุ์นะครับพ่อพงก็จะได้เอาไว้ จะได้มีพันธุ์ขยายต่อไปนะครับ นี่ครับต้นผักหวานป่านะครับนี่ นี่ครับผักหวานนะครับล้วนๆเลยนะครับเยอะมากครับ หลักๆก็คือทุกพื้นที่ในนี้เห็นเป็นร่มเงาอย่างนี้เราต้องมีผักหวานป่าทุกที่อันนี้จะเป็นต้นมะขามเทศนะครับเป็นพี่เลี้ยงอย่างดีสำหรับผักหวานป่าเลย ผักหวานป่านี่ความจำเป็นของการมีพี่เลี้ยงก็คือ อ่ามันก็จะเป็นร่มเงาให้กับผักหวานนะครับ แล้วก็ ผักหวานเองนะครับระบบรากเนี่ยครับรากของผักหวานป่าเนี่ยมันก็จะไปอาศัยเกาะหากินอาหารซึ่งต้นไม้ต่างๆก็จะมีไนโตรเจนสูงในในในรากไม้ อ่าผักหวานป่าเนี่ยก็จะเอารากนะครับไป เขาเรียกว่าไปเกาะตามราก ของ อ่าต้นพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับก็อาศัยความเติบโตนะครับแล้วก็ใบต่างๆที่ร่วงมาเนี่ยก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับใบ มะขามเทศเนี่ยก็เลยมะขามเทศนี่ก็จะเหมาะ ที่จะเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าแต่ว่า มะขามเทศไม่เหมาะที่จะเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าก็คือเราต้นมันโตเร็วนะครับโตเร็วมากๆเลยนะครับ นะครับนี่ ต้นมันจะโตเร็วอันนี้ พ่อผมก็ตัดยอดมันไว้เห็นไหมครับนะตัด ออกตลอดทุกปีเลยนะครับเพราะว่ามันจะสูงท่วมบ้านนะครับ นี่ครับเป็นผักหวานป่าทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ เนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับ นี่พ่อพงก็จะโน้มโน้มโน้มมาไว้เนี่ยนะครับเป็นผักหวานป่าล้วนๆเลยครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็อยู่ติดต้นแคเลยนะครับ นี่ครับอย่างต้นแคต้นนี้นี่นะครับนี่ต้นใหญ่มากนะครับเป็นต้นแคนะครับ ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยปลูกกันเลยพร้อมเลยกับผักหวานป่าบริเวณนี้นะครับปลูกพร้อมกันเลยต้นแคนี่จะตายแล้วครับเนี่ย เริ่มตายแล้วนะครับเห็นไหมครับใบข้างบนไม่มีแล้วนะครับปีนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะครับแต่ว่าถึงต้นแคตายมันก็จะมีต้นอื่นที่เราปลูกไว้เนี่ย ต้นนี้ก็จะเป็นมะขามนะครับมะขามหวานแล้วก็ เป็นอ่าน้อยนานะครับ แล้วก็ติดกันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับนี่ นี่ก็ผักหวานป่าข้างใต้นั่นก็ผักหวานป่านะครับนี่นี่ เห็นไหมครับนี่เป็นผักหวานป่าอีกต้นหนึ่งนะครับเยอะนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ผักหวานป่านะครับ เต็มไปด้วยผักหวานป่าเลย ตรงนี้ก็มีลืมดูต้นนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ผักหวานป่าครับเนี่ยต้นนี้งามมากๆเลยนะครับ อยู่ใต้ต้นจันผานะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้น เพกาเตี้ยนะครับ แต่ว่าปลูกไปปลูกมามันไม่เตี้ยครับ มันสูงนะครับ หลายปีนะครับ นั่นเห็นไหมครับ ต้นเพกาทั้งนั้นเลยครับ ทุกพื้นที่ของเราจะปลูก ของกินนะครับ แบบ ไม่ให้ว่างเลยทุกตารางเมตรนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นผักหวานป่า รั้วทั้งหมดนั้นเป็นต้นผงชูรสนะครับ รั้วทั้งหมดที่ริมรั้วนะครับ ปลูกด้วยต้นผงชูรสหรือว่าต้นผักชายาสุดแนวเลยครับ เป็นร้อยเมตรนั่นแหละครับ นี่ พี่เลี้ยงนะครับ ผักหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับ เนี่ยคือผักชายานะครับ อันนี้คะน้าเม็กซิโก ครับ อันนี้ ผักหวานป่าต้นพี่เลี้ยงก็เป็นอ่า สะเดาเอ อินเดียมั้งครับนี่นี่นี่ ต้นเนี้ยกินกับลาบอร่อยมากครับ ยอดมันเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ก๊อกนิวเองก็เออพ่อพงเองก็ไม่รู้นะครับว่า อ่าตรงนี้นี่ อ่าเขาเรียกชื่อว่ายังไงกันแน่นะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับ นี่ครับผักหวานป่ายอดกำลังแตกข้างใต้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศนะครับ แล้วด้านบนนี่ก็จะเป็นซุ้มมันเบอรี่นะครับทุกอย่างเป็นของกินหมดนะครับ อ่าเราปลูกแบบเกษตรปานีตนะครับ นี่ต้นผักหวานป่านะครับ กำลังแตกยอดอ่อนๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นผักหวานบ้านนะครับนี่ อันนี้ก็ อ่าเป็นอะไรมะม่วงหาวมะนาวโหก็จะปลูกผักหวานป่าไว้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ผักหวานป่า นี่ผักหวานป่าทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ผักหวานป่า นี่ใต้นี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ผักหวานป่าครับ อยู่ใต้ต้นดอกไม้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพุดน้ำบุตรนะครับ ดอกเหลืองหอมนะครับ แล้วก็มีต้นน้อยหนาอยู่ด้วยครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้นผักเม็กนะครับ นี่ต้น ต้นเนี้ยต้นใหญ่แล้วผักเม็กนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มีพี่เอา เอาผักหวานป่ามาปลูกใส่นะครับ เป็นพี่เลี้ยง ให้ผักหวานป่าด้วยนะครับ แล้วก็ ต้นผักเม็กนี่ก็ก็ พ่อพงพอเพียงก็ ปลูกดอกไม้คลุมด้วยนะครับ ดอกไม้นี่ก็จะเป็นดอกพวงแสดนะครับ เห็นไหมสีส้มๆครับ ดอกพวงแสด อ่า ส่วนสีชมพูนี้ก็คือดอกพวงชมพูนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านนอกอีกหน้าบ้านก็มีนะครับ ผักหวานป่า นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจการปลูกผักหวานป่าเนี่ยต้องศึกษาให้ดีนะครับ การปลูกผักหวานป่า ดูเหมือน ยากแต่ก็ไม่ง่าย ดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ยากนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจในการปลูกนะครับ อันนี้ก็ต้นผักหวานป่า นะครับ นี่ครับ ต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ก๊อกนิวปลูกพ่อพงนะครับ ขอโทษนะครับพูดผิดหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ มี ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็คือการปลูกของพ่อพงเนี่ยจะปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดมาเพาะงอกเองนะครับ เป็นการลงทุนที่ต่ำนะครับ เราไม่ได้ซื้อต้นกล้านะครับ นี่ครับ กำลังงามเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งทางโน้นก็ ตรงจุดนี้นะครับ ก็อยู่ใต้ต้นลำไยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยซุ้มเนี่ยจะเป็นลำไยที่เป็นเครือ เป็นลำไยปิงปองนะครับ ก็ใช้ปลูกผักหวานอยู่ใต้ร่มตัวนี้ด้วย เห็นไหมครับ นี่เลย ผักหวานป่าครับ กำลังแตกยอดเลย พี่เลี้ยงนี่แหละมีความสำคัญมากเลย ต้นลำไยก็เป็นพี่เลี้ยงที่ดีสำหรับผักหวานป่าได้นะครับ เหมาะนะครับในการปลูกผักหวานป่า ถ้าใครมีต้นลำไยเนี่ยเอาเมล็ดผักหวานป่าเนี่ยนะครับเพาะเหมือนถั่วงอกอะนะครับ แล้วก็เอามา ทิ่มลงดินไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็โตของมันเองนะครับ แล้วเอาใบไม้กลบนะครับ นี่บริเวณนี้มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ต้นนี้ก็ต้นผักหวานป่านะครับ นี่ ต้นเล็กๆนี่ก็ผักหวานป่า เห็นไหมครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอีลอกนะครับ อีลอกนี่ พ่อพงเอาพันธุ์มาจากจังหวัดเลยนะครับ มาปลูกไว้เห็นไหมครับ ออกมาแล้วเนี่ย เอาแกงใส่ผักหวานป่านี่สุดยอดมากครับ ใส่กับไข่มดแดงด้วยนี่ครับ อันนี้คือดอกอีลอกนะครับ เราจะยกป่ามาไว้บ้านเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ผักหวานป่านะครับนี่ดูออกไหมครับนี่ นี่ผักหวานป่าครับ ต้นนี้ก็ผักหวานป่าครับ อันนั้นก็ผักหวานป่านะครับ ขวดนี้เป็นขวดที่เราจะให้น้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็น้ำเติมนี้เราก็จะหยดลง ครับ เราลงทุนน้อยนะครับ ลงทุนแบบง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นผักหวานป่า ตรงนี้ก็จะมีน้อยหน่านะครับ เป็นพี่เลี้ยง นี่อีกหนึ่งต้นผักหวานป่าครับ นี่กำลังแตกยอดเลยครับ นี่ต้นนี้สูงแล้วนะครับ อ่าพ่อพงตัดยอดไว้ไม่ให้มันสูงนะครับ นี่ครับ สูงท่วมหัวไปแล้วก็เลยตัดยอดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อว่าให้ทรงพุ่นมันต่ำตอนนี้ก็มีมดแดงมาอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ และนี่แหละครับก็คือผักหวานป่า ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ อตอนนี้พ่อพงษ์เองก็ไม่ได้ซื้อผักหวานป่าแล้วนะครับ รับประทานแล้วแต่ก่อนนี้ชอบซื้อมาก เวลาไปตลาดนี่ จะหาซื้อผักหวานป่าถ้าหน้านี้มาเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือผักหวานป่านะครับ แต่ว่าตอนนี้พ่อพงษ์ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ มีกินเองที่บ้านแล้วมีแบ่งปันให้ ญาติญาตินะครับ เพื่อนเพื่อนบ้านก็ได้รับประทานได้ด้วยด้วย ได้รับประทานด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะเก็บไปฝากเพื่อนนะครับ นี่ครับ